พี่อ้าย มันมีหลายพันธุ์ อันนี้พันธุ์นี่ก็กรอบนี่ เห็นบ่ บัดนี้พันธุ์สีเขียวมันแซ่บกว่าหมู่ ก็เลยกินเบิดที่จาก กินเบิดแล้ว ได้สองตา ต้องเก็บมันให้เบิดมื้อนี้ล่ะ เพราะว่าฝนตกนี่ ฝนเอี้ยนได้เก็บเด้ หลายมื้อแล้ว เทิงมันเทิงม่วนอีหลีครับ อ้ายสะเดา มาดามกบ อ้ายไพบูลย์จ๋า มาเก็บแอปเปิ้ล อ้ายไพบูลย์ สวัสดีค่ะอ้าย อ้ายมาเอาแอปเปิ้ลไปกินมั่งนี่ กากซากอยู่ เห็นบ่ ผมทำงานเป็นกู้ภัย กู้ภัยได้เป็นวันแล้ว อุ้ย ดีใจด้วย ทำงานดีด้วย น้องไบเกอร์ ดีใจด้วยนะคะ กู้ภัย พี่ชอบเด้ ช่วยเหลือประชาชน น้ำตาลบ่เค็มครับ หวานอย่างเดียว หนุ่มหน้ามนต์ดีจ้า อ้ายไพบูลย์สวัสดีครับ อ้ายไพบูลย์ตื่นแล้วบ่อ้าย ดีใจด้วยน้องไบเกอร์จ๋า มาดามกลม อีอี กลมจ้า มาสั่งว่าหนุ่มหน้ามนต์ ดีใจด้วยเด้อน้องไบเกอร์ ขอบคุณเด้อที่แวะมาทักทายพี่เนาะ กู้ภัยอย่างดีเลยแหล้ว มากินแอปเปิ้ล อ้ายไพบูลย์ เอามาอีอี แล้วก็มีซีรีส์เด้อเจ้าน่ะ เอาเพลงมา ข่อยหาเพลงจวดจวด คือบ้านเจ้ามันคือบ่จวด อ้ายไพบูลย์ เจ้าคือว่าให้ข่อยหา ข่อยเต้นเปิดเต้นมื้อนั้นน่ะ ข่อยไปเต้นอยู่บ้านเจ้า เจ้าฮู้บ่ ข่อยเต้นอีหลีอีหลอเด้ ข่อยยืนถือโทรศัพท์แล้วก็เต้นเลยเด้ นี่ ต่อยลง ต้องต่อย ต่อยเอา มาต่อยแอปเปิ้ล สาวตุ้มกู้เงิน บ่แม่นกู้ภัยแม่นบ่ อ้ายไพบูลย์สวัสดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ป๊าด สิเอาให้มันเบิดต้นนี่แหละพี่นัท เพราะว่าสิเอามันแล้วเทื่อเดียวเลย บ่ต้องออกมาอีก เพราะว่ามันจื้น มาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ต่อยเอาเด้อนี่ มาต่อยหมากแอปเปิ้ลนะคะ แหย่แหย่แหย่ นี่หล่นใส่หัวเจ้าของซะละ เว้าแวบๆ อยู่นี่ ใช่ล่ะ ผมบอกแล้วว่าผมโคตรกลัวเลย ผมต้องไหว้พระทุกวันก่อนขึ้นรถ โชคดีมีชัยจ้า ลูก น้องไบเกอร์ ไม่ต้องกลัวลูก คุณพระคุ้มครองตลอดเวลาเด้อ ต่อยกับหมิ่นอันเดียวกันบ่ บ่ เบ้าใจ อันต่อยนี่คือแหย่ หมิ่นเฮาคือมีงิม มีงิมแม่นบ่ แล้วก็เฮาเอาใส่จั่งซี้ แล้วเฮาหมุน นี่คือหมิ่นเด้อ อันนี้เฮาแหย่ แหย่คือต่อยนะ อันนี้คือต่อย แหย่นี่ต่อย นี่ อันนี้แหย่ อันนี้ต่อย หมิ่นเฮาต้องเอางิมมัน แล้วก็เอาไม้ไผ่งิมมัน แล้วก็หมุน อันนี้คือหมิ่น คือหมิ่นบักขามแปร อันนี้แหย่ ป๊าด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ข้างบน บ่าวอุบลคนบ้านทุ่ง โอ้ย กินนำแน่ มา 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 พี่สวัย พี่นัทว่า ผลไม้เห็ดกะบ่มีจ้า ต่อยต่อยกะสู้ๆ ขึ้น แม่น แม่นพี่ตุ้ม สู้ๆ ขึ้น ทางเยอรมันปีนี้บ่มีเลยจ้า แม่นบ่ อ้ายไพบูลย์ อ้ายไพบูลย์ลาวมาอีกๆ แล้วก็ไป ขอบคุณเด้ออ้ายไพบูลย์ เจ้ามาแวะกดไลค์ มาทักทายข่อยเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้ออ้าย แย่ๆ ไข่มดแดง แม่น ขึ้นกกโพกกหว้า แย่แย่แย่ นี่ แย่แย่ก็คือสู้ๆ เอาเนาะ สิเก็บให้เบิดเลยพี่นัท ต้นน้อยๆ เตี้ยๆ เด้ คือพี่อ้ายว่าล่ะ ต้นน้อยเตี้ยๆ แต่ว่าดกขนาดปีนี้ แมงก็บ่มี หนอนก็บ่มี ไปหาแย่หมากแอปเปิ้ล <laughs> สาธุครับ คุณพระคุ้มครองเด้อ ลุงไบเกอร์เด้อ เด้อ คุณพระคุ้มครอง เดินทางก็ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกอย่างนะลูก พี่ว่า คุณพระคุ้มครองนั่นล่ะ เฮาได้งานดีแล้ว กู้ภัยนี่เฮาซอยประชาชน ถ้าบ่มีเฮา เฮาก็บ่ ขี้กระตือกประท้วงหนัก โอเค โอเค ต่อยเอาหลายๆ จะเอาหมดแล้ว ต่อยเอาเบิดแล้ว พี่นัท เบิดแล้ว คุณพระคุ้มครองไบเกอร์ เอาไปทำแยมหรือทำหยัง อันพี่อ้าย เทิงทำแยม เทิงเฮ็ดแอปเปิลกวนเด้อ สิเฮ็ดให้พี่อ้ายกินเด้อ เฮ็ดแอปเปิลกวน คือเฮ็ดแอปเปิลแผ่นนั่นแหม แอปเปิลแผ่นแหม เฮาไปตากเป็นแผ่นแหม พี่อ้าย ออนซอนเนาะ